สวัสดีค่ะ วันนี้วิวจะกลับมา React PERSES อีกครั้งหนึ่ง ก็คือออก เอ็ม วี ใหม่เราก็จะแบบพบกับดิฉันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไม่ได้ Reaction Vlog แต่ได้อ้าวจริงๆ แอบ Live React อ่าของคาวเกะไป อี พี ที่ออกกับ Proxy อะไรนะ Process ใช่ไหม แต่ว่าสำหรับรายการนี้เคยลงไป อี พี ของ พี พี แล้วมัน ถ้าลงทางช่องแดงมันแบบลงไม่ได้ เออ ช่องนี้แหละก็เลยไปลงที่ TikTok เอาเดี๋ยวลุ้นเอาว่า อี พี กับ Proxy จะแบบสามารถลง React ได้ไหมนะจ๊ะ ถ้าไม่ได้ก็เจอกันตอกตอกที่เดิมนะจ๊ะ โอเค ไม่น่าเชื่อ พูดได้เลยว่าไม่น่าเชื่อ ฉันสามารถหลบ Spoil Kitty Swag ได้ ที่ได้อาจเป็น Kitty Swag หมายถึงว่าเป็น Kitty นี่แหละ แต่ว่าตรง เค อาร์ เอ้ย ตรง เค ไอ อ่ะ คิดว่าแบบ เค อาร์ ไอ อะไรเงี้ย เพราะว่าคิดถึง KRITTIN เพลงนี้น่าจะถูก taste วิวเหมือนเดิมเพราะว่าชอบเพลงสไตล์นี้มากถึงแม้การแต่งตัววันนี้จะแบบ ดูทางการดูแบบไปสัมภาษณ์งานหรือว่าเออเป็นแบบว่าอยู่ในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งอะไรอย่างงี้มาก แต่ว่าเออไปทำงานมาเนาะก็เลยใส่ชุดนี้ต่อมาเลย คือเพิ่งดู teaser ไปเมื่อกี้ แล้วก็แอบแบบเห็นผ่านๆแวบๆนิดเดียวแบบวิวคิดว่าแบบประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเพลงทั้งหมดเลยด้วยซ้ำแบบ น้อยมากแบบอย่างไม่น่าเชื่อเพราะว่าปกติเวลาวิวถ่าย TikTok อ่ะ มันจะมีแบบ PERSES อยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นแบบ เอิ่มตัดมี PERSES หรือว่าชา PERSES ไป challenge กับใครหรือแบบ act ช่อง PERSES เอ่ยหรือยังมีหรือต่อ หรือเวลาแบบ PERSES ไปออกงานอีเวนต์ร้องเพลงหรือว่าไม่มีมีมีมแบบบางท่อนแบบตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับตัดลงมา มันก็จะขึ้น feed หน้า feed วิวอยู่ตลอดแต่คราวนี้คือแบบเหมือนรู้ว่าฉันแบบฉันขอหลบ spoil เพราะว่ามีการขึ้นโชว์ไปแล้ว คือวิวประสบปัญหาติบ่อยมากจริงๆอ่ะคือเอาตรงอยากเห็นทุกอย่างแบบครั้งแรก แต่มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะ ถ้าสมมติแบบได้ฟังเพลงมาก่อนอ่ะเราเราได้ เหมือนเราได้ใช้เวลากับเพลงมาแล้วไง แต่ถ้าเราดูทุกอย่างรวดเดียวทีเดียวพร้อมกันหมดอ่ะ มันมันอาจจะโฟกัสหลายอย่างเกินไปแต่แบบ มันจะมีความ fresh มาก เพราะว่าทุกอย่างคือแบบ นับหนึ่งอะโปรโมทเพลงศิลปินตัวเองไปด้วยนะจ๊ะ เออเป็นการนับหนึ่งพร้อมกันทั้งหมดทุกอย่างมันคือ fresh หมดอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมติฟังเพลงมาก่อนอะมันก็ เราเราเราจะอินอาจจะอินกับ เอ็ม วี หรือว่าอาจจะมีการวิเคราะห์อะไร มาแล้ว เพราะมันมีแนวทางของเนื้อเพลงอะไรอย่างงี้มาแล้วใช่ปะล่ะคะ หรือแม้กระทั่งแบบท่าตรงท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ย ปกอย่างเท่นะคะไป อะไรแคสโยเปียเหรอ I love sound อ่ะ ว้าย Black Cat แค่นี้ก็เอาใจไปเลยค่ะ ครับ ห้ามขยับจับนะ
ดูเป็นเธอหน้าดิเหมือนจะเป็น trouble You can always tell me just give me a cuddle เข้ามาชิดกันหน่อยถ้าอยากใกล้ไม่ต้องกลัวหรอกถ้าอยากได้อะไรจะจัดให้ One two ไม่ look cool แต่มีมุมที่
แล้ว stage บนเวทีเป็นไงอันเนี้ย ต้องนอนจริงปะ
You the side that nobody knows คนมันที่ใน city เธอได้ยินแต่มี pretty If you get to see the real me But you like it like that like it like that uh.
ว้าย มีห้อยด้วยโอ้โห ครับ
ถึงผมจะลุกแต่จริงๆไม่ได้แบดถึงจะน่าดูแต่จริงๆแล้วไม่ได้แบด
ชอบว่ะเพิ่งเคยเห็นท่าเต้น
I just look swag แต่ข้างในเป็น kitty kitty cat
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
Yeah, I just look swag
คาดไม่ถึงค่ะสิ่งนี้
พูดจากพวกเราเป็น a Bentley แต่ข้างในใจผมยัง empty เธอว่า they tell they don't know me It's you only you can take me ไม่เอาไม่เอาแค่พี่กับเธอคนเดียวแต่พูดกันแบบ real real ถ้าใครจะแท้แต่เจอความแบบปากเหี่ยวคนละลายมึงมาเก็บ first blood แต่ตัวจริงผมเนิร์ดจัด Break down this guy ฉันดูแลนี่เป็นนาย hold up คนมันแรงที่ in the city เธอนี่คนเดียว pretty If you get to see the real me But you like it like that like it like that uh.
เลิศว่ะ choreograph
แต่จริงๆไม่ได้แบดถึงจะน่าดูแต่จริงๆแล้วมันก็แมดถ้าคุยกันเอาจริงๆความรักผมก็จะแซ่ I just look swag แต่กันนั้นมัน kitty kitty cat
ค่อนข้างแบวมากอยู่
แต่ข้างในมัน kitty kitty cat
อุ้ยเพิ่งเห็นเสื้อข้างในปาล์ม so sexy อ่ะ โอ้โห
แต่ข้างในไม่ kitty kitty cat.
โอ้ย I love อุ้ยขายปะเนี่ย คุณพี่แปลกๆละ มีปะเนี่ยมาสคอตเนี่ยฮะ จี เอ็ม เอ็ม บอกมานะฮะแกชอบมาก ความ swag เนี่ย คือคิดเองปะ ตัวเองคิดเองปะ ที่ดูมาทั้งหมดเนี่ย Kitty it's so kitty kitty มากคือ เฮ้ย I love choreograph มาก คือ เพลงเนี้ย คือจริงๆ choreograph อะดีมาตลอด แต่ว่ามันก็จะมี pattern หรือว่ามีเป้าหมาย objective ในแต่ละเพลงอาจจะแบบแตกต่างกันไป แต่ว่าเพลงเนี้ยมันมันแบบมีคำนึงเด้งขึ้นมาเลย คือแบบว่า kitty อ่ะ มันคือแบบว่า ท่าเต้นแทบจะส่วนใหญ่อ่ะ มันสื่อถึงความเป็นแบบ kitty มากๆ แล้วแบบ ใช่ว่าเราจะมีลายเต้นใน PERSES จะมีลายเต้นแบบ plucky หรือแบบแบบ feminine หน่อยหรือว่าแบบ masculine หน่อย คืออย่างตอนท้ายเพลงมันมี break dance เหมือนกับห้ามขยับจับนะ แล้วที่แรกวิวก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ แล้ว break dance เพลงนี้มันจะมีอะไรไหมนะ ด้วยความที่วิวยังไม่เคยดูท่าเต้น มันจะมีความเป็นแบบแมวแบบไหน แบบขี้อ้อนหน่อย แบบแมวมาเรีย หรือแบบแมวแบบ black cat เมื่อกี้ตาตาเขียวนะจ๊ะ แปลกๆ คือชอบทุกอย่างแบบชอบแบบชอบมากจริง มีท่อนฮิตติดหูก็คือ Kitty Swag อันนั้น แล้วก็ชอบท่าเต้นมากจริงๆนะ มัน มันสื่อความหมายได้ดี แล้วมันเป็นท่าที่แบบ create อะมันเป็นการ mix ความเป็นแมวหรือแม้กระทั่งท่าแบบความแบบ swag อะแล้วเอามาแบบจิ้มแก้มอะไรใด ๆ หรือแบบ เนี่ยมันแบบการเป็นแค่การ mix มือเอามาเป็นท่าเต้นแต่แบบ เฮ้ย ขอบคุณที่คิดท่าเต้นเหล่านี้ออกมาได้อะเออ เราเราชอบมาก แล้วถึงแม้ว่าเพลงนี้มันจะเหมือนแบบถ่ายถ่ายแค่ในสตูเนาะ แล้วก็pattern สีมีแค่สีดำกับสีเขียว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือสีดำ แล้วก็มีความสีเขียวของตาแมวถูกไหม แล้วก็จะมีแค่แบบ lighting ออกมาเล่นให้แบบมีโทนสีที่ดูแบบเทาๆ ขาวๆ เป็น shade lighting ออกมาบ้าง นี่ ฉันคิดมาแล้วว่าต้อง Director Net คือแบบ เอ็ม วี สไตล์นี้คือแบบ Director Net แบบโคตรที่จะแบบเป็นลายเซ็นอะฮะคุณวอ อี วี เขายังตัด เอ็ม วี อยู่นะคะ คุณวอ อี วี น่ารักน้อยลงหน่อยวีตัดด้วยปะ แต่เหมือนน่ารักน้อยลงหน่อยก็เป็น Director Net เหมือนกัน ใช่ไหมนะ ดิฉันนึกว่าคุณวอ อี วี จะไปเป็นแบบ R Idol ไอดอลเป็นผู้กำกับแล้วล่ะค่ะ ยังรับอยู่นะคะ งานตัดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้อ่ะงงมาก ฉันควรหางานให้ตัวเองมากกว่านะ ฉันคิดว่าน้องน่าจะมีงานเยอะมากพอแล้ว คือถ้าเต้นมันจะมีมืออย่างนี้เยอะ แล้วก็จะมีการใส่แบบอ่ะทั้งแบบหน้ากากที่เป็นเหมือนหูแมวดำแต่เป็นเหมือนเหมือน evil evil หน่อยๆ เพราะแหลมๆ ยาวๆ ใช่ไหมล่ะ แล้วก็เป็นมือที่แบบใส่เป็นถุงมือที่แบบเหมือนแบบอุ้งมือแมวอะไรเงี้ย แล้วก็มีการเล่นแบบ choreograph มือที่แบบให้ให้แดนเซอร์มาร่วมเล่นด้วยอะไรเงี้ยปุ๊บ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 อย่างเงี้ยเล่นเหมือนแบบสแตนเชียร์ประเทศไทยถนัดอยู่แล้วสิ่งนี้ ตอนนี้พูดได้เลยว่า เพลง Kitty Swag อาจจะชนะเพลง My Time สำหรับฉัน คือคิดดูว่าวิวอ่ะเป็นคนชอบเพลงบอดี้การ์ดกับห้ามขยับจับนะมากก็จริงแต่แบบ My Time เพลงแรกของ PERSES คือแบบโคตรจะที่หนึ่งในใจแบบ เอาอะไรมาแบบมาลงมาล้มแชมป์ได้ยากมากอ่ะเออ แต่ก็ถือว่าแบบทั้ง My Time ห้ามขยับจับนะ Bodyguard แล้วก็ Kitty Swag ยังไงก็เป็น top four top four วะคือเป็นคนที่แบบฟังเพลงแทบจะตลอดเวลาที่บ้านก็ฟังเพลงอาบน้ำฟังเพลง อยู่ในห้องแต่งหน้าแต่งตัวฟังเพลง ออกจากบ้านขึ้นรถฟังเพลง ลงจากรถใส่หูฟัง พอลงจากรถปุ๊บคือใส่หูฟังไม่ว่าจะคุณจะอยู่ที่ไหน คือส่วนใหญ่เราจะใช้ชีวิตคนเดียวอะแล้วเวลาเราอยู่ข้างนอกเว้ยทุกคนอาจจะแบบเห็นลุคเราแบบนี้นี่ ดูเหมือนแบบพนักงานออฟฟิศท่านหนึ่ง ที่แบบอาจจะดูฟังแบบเพลงแบบ ติดอยู่ในฤดู โอเคโอ้โหเก่ามาก แล้วมันคิดเพลงนี้ขึ้นมาได้วะ ใครมันจะไปรู้ว่าในหูเราอะถึงแม้เราจะดูแบบนิ่งๆ เดินแบบว่าหน้าเวียงเวียง นิ่งๆ ชีวิตดูเหมือนหมดอะไรตายอยากอะแต่ในหูอะคือแบบ Kitty Swag อย่างเงี้ย คือในหูคือแบบ อี ดี เอ็ม สุดคือแบบโยโยคือแบบในใจอะในหูด้วยในหูอะมันแบบปลุกพลังปลุก energy สุดๆอะเวลาเราฟังเพลงพวกนี้มันจะแบบเหมือนมีแรงมีกำลังในการใช้ชีวิตในการให้แบบ boost energy ตัวเองขึ้นมา ถึงแม้หน้าเราอาจจะดูแบบ แบบ คือแบบตอนเนี้ย PERSES หรือว่า GNEST มาถูกทางแล้วนะสำหรับแบบวง PERSES อะคือเพลงอะก็ mass คนก็ mass ทำให้ดีต่อไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนบังคับเขา ภาวนาฉันก็อยากจะเสพอะไรที่แบบมันแบบ เออ ไปกันต่อยังไงก็ฝากสนับสนุนเพลงนี้ด้วยละกันนะคะ รวมไปถึงสนับสนุน PERSES ด้วยนะ เป็นเด็กที่แบบดีจริงๆ มีความสามารถแล้วก็เด็กๆน่ารัก อยากให้ PERSES ถูกค้นพบอีกเยอะๆ มีงานแบบไป โชว์ไปร้องเพลงได้ทั่วโลกเลย หรือแม้กระทั่งแบบ งานในรูปแบบอื่นก็ขอให้ ให้ได้ลอง ถ้ามีความสุขถ้าอยากจะลองทำก็ขอให้ได้ลองแล้วกัน โอ้ยฉันเหมือนให้พรญาติแบบให้พรหลาน ก็หล่ะทุกคนฝากด้วยแล้วก็ฝากช่องของวิวด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวิวให้ด้วยนะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ค่ะ